สวัสดีครับ วันนี้มีบ้านสวนทุเรียนเข้ามาหนึ่งแปลงเนื้อที่สามไร่หนึ่งงานสี่สิบสามตารางวาทุเรียนสวยจังเลยทุเรียนอายุสิบปีครับประมาณแปดสิบกว่าต้นนะฮะของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่ดินของเราเรียบสวยนะครับภายในพื้นที่มีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังครับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงครับสามารถเข้าอยู่อาศัยได้ครับเหมาะสำหรับพักผ่อนยามเกษียณบ้านสวนของเราติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงครับการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายครับห่างตลาดขลุงสิบห้านาทีตัวเมืองจันทบุรียี่สิบห้านาทีไปกรุงเทพมหานครสองร้อยหกสิบกิโลเมตรครับที่ดินของเรานั้นเป็นเอกสารกรรมสิทธิ์โฉนดคุดแดงโฉนดนสสี่จ ซึ่งวันนี้สามไร่หนึ่งงานสี่สิบสามตารางวาเนี่ยเราขายกันยกแปลงนะครับที่สามล้านห้าแสนบาทราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจครับโทรหาเราครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel